สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมแล้วนะคะ มาวันนี้จะพาผัดพริกเผาไก่ ใส่น้ำมันค่ะ ผัดพริกเผาไก่ ผัดพริกเผาไก่นะคะ นี่ค่ะส่วนประกอบ ต้นหอมไก่หอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศอันนี้กระเทียมค่ะ กระเทียมสับ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็พริกเผานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ กระเทียมหอม ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดไก่ให้สุก อันนี้สไตล์แม่เนียมนะคะ พริกเผาค่ะ อันนี้ช้อนชานะคะ ใส่ลงไป หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วปรุง ฝาเขียวค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่ง ช้อนโต๊ะน้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ มะเขือเทศลงค่ะ มะเขือเทศนี้ถ้าผัดมีส่วนผสมของมะเขือเทศต้องให้โดนน้ำมันนะคะ หอมใหญ่ค่ะ น้ำค่ะขลุกขลิกนะคะ เปิดไฟแรงค่ะ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ เพราะเราทานกับข้าวสวยค่ะ ชิมค่ะ ขาดน้ำตาลนะคะ น้ำตาล หนึ่งช้อนชาพอค่ะ หรือใครกินหวานก็ตามใจชอบนะคะ เพราะว่าหอมใหญ่นี่มันหวาน มีความหวานในตัวค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมค่ะ พร้อมกับโคนต้นหอมค่ะ ปิดไฟค่ะ สุกแล้ว เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ